เฮามาซิมกันค่ะ อืม หวาน <laughs> นี่นะคะขนม สิบสอง อย่างแม่ว่าเลือกมาจาก ยี่สิบสามสิบ อย่างที่อยู่ในร้านนะคะ เพราะว่า <laughs> เอ่อ หมดนี้นะคะแม่ว่ากับบ่ได้รู้จักชื่อซุอย่างนะคะแม่ว่ารู้จักอันเดียวนะคะนั่นก็คือ ลาดูเนาะค่ะเป็น ของหวานที่คนอินเดียนิยม อีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ว่า สิเริ่มจากตัวนี้นะคะเดี๋ยวเอาออกมาก่อนดีกว่านี่นะคะของหวาน สิบสอง ชิ้นที่แม่ว่าเลือกมาจากร้านนะคะ อ้าวเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะแม่ว่าจะเริ่มจากตัวนี้นะคะ อืม แม่ว่าจะ <laughs> แม่ว่าบ่รู้ชื่อนะคะแต่ว่าเดี๋ยวแม่ว่าจะไปถามสามีเนาะค่ะว่า มันชื่อว่าอีหยังเนาะค่ะ แล้วแม่ว่าก็สิ อ่า มาเขียนลงว่ามันชื่อว่าอิหยังนะคะโอเค เอออันนี้มีลักษณะแบบนี้นะคะเขาก็ส่วน ขนมอินเดียนะคะ เขามักสิติดแผ่นเงินกันเนาะค่ะเพราะว่าเงินนี่เป็น เพื่อความสิริมงคลเนาะค่ะเดี๋ยวมาชิมกัน มันจะมีความหวานหวานใส่ในมันสิไม่ว่าเวลากัดอ่ะ มันสิ คล้ายๆบอกลูกฟิกซ์อยู่ หวานหอมนม แซ่บ อ่ะมาโตต่อไปค่ะ อันนี้ อันนี้สิคล้ายๆแบบเฮ็ดจากไอ้ลูกฟิกซ์เนาะค่ะ เราบ่รู้ชื่อเดี๋ยวเสียวขึ้นชื่อให้ แล้วก็มันสิมีรู้สึกว่าจะเป็น อ่า จะมีถั่ว พิสตาชิโอกับจะเป็นถั่วอัลมอนด์เนาะค่ะ ใช่ มันสิหวานหวานเปรี้ยวๆแน่ของลูกฟิกซ์เนาะค่ะแล้วก็มันก็สิได้ texture ของไอ้ ถั่ว พิสตาชิโอกับถั่วไอ้กับถั่วอัลมอนด์นำ เพิ่งเคยกินเทื่อแรกเนาะค่ะ กินแล้วมันก็สิมีแบบ ข้าวเหนียวเม็ดไอ้ไอ้ลูกฟิกซ์เนาะค่ะปอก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  อ่ะตัวนี้แม่ว่ารู้ชื่อเนาะค่ะคือลาดูส
Atu.
อืม
I guess I can live here.
กับมีรสหวานหอม แซ่บดี ลาดูค่ะ เอออ่ะต่อไป อันนี้คล้ายๆกุหลาบ กับบ่รู้ชื่ออีกแล้วค่ะ
Happy birthday,
อืม
stay
หอม
No,
รู้สึกว่าหอมแบบ
stay.
หอมสดชื่นอ่ะ เดี๋ยวมาชิมกัน
I need that bear.
ได้กลิ่นหอมของนมเนยเลยค่ะ แซ่บดี บ่ได้หวานปี๊ดปานใด หวานกำลังดีค่ะแม่ว่ามัก แซ่บแซ่บ เดี๋ยวเรามาต่อตัวนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะกลมๆ ลักษณะกลมๆค่ะ แล้วก็โรยด้วยพิสตาชิโอคือกัน ตัวนี้ก็หอมนมๆคือกันเนาะค่ะ แล้วก็รสหวาน แต่แม่ว่ามักโตบังหันมากกว่าตัวนี้ โอ้ แม่ว่าจำตัวนี้ได้แล้วค่ะ มันชื่อว่ากุหลาบจามุนเนาะค่ะ นี่นะคะ มันสิออกเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เนาะค่ะ อ่า ปกติแล้วส่วนมากที่มาว่าเห็นอยู่ร้านอาหารเนาะค่ะ เขาเจ้าสิกิน อ่า กินกับ อ่า ซีรัปนะคะ พวก อ่า น้ำเชื่อมนะคะ แต่ว่าแบบนี้เขาเฮ็ดแบบแห้ง เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ามันสิคือกันกับตัวไอ้ที่เรากินกับซีรัปบ่เนาะค่ะ ใส่เขาเจ้าจุ่มในซีรัปมาแล้ว มันเปียกๆเนี่ย อืม อืม แม่ว่ามักแบบนี้หลายกว่า แซ่บดีเนาะค่ะ บ่ได้หวานปี๊ด คือเวลาเรากินกับซีรัปเนาะค่ะ เออ แม่ว่ามักแบบนี้ เยี่ยม อร่อย กุหลาบจามุนค่ะ อ่ะ ตัวต่อไปค่ะ มาลองตัวนี้ สีสัน สีสันตาหัก สีชมพู แล้วก็ไอ้เคลือบข้างบนกับซิลเวอร์เนาะค่ะ อืม อันนี้ตัวนี้หวาน ตัวนี้หวาน เรารู้สึกว่ากินตบท้ายรู้สึกมีความหวานของน้ำอ้อยนำ แล้วก็มีกลิ่นแบบของกุหลาบ น่าจะเป็นตัวสีชมพูนี่นะคะ น้ำแดงๆที่เขาใส่ในนี้ น่าสิเป็นเพราะตัวนี้ หวานค่ะ อ่า มาตัวต่อไป อันนี้ อันนี้นะคะ เอ่อ เขาสิโรยข้างบนด้วย เขาสิโรยข้างบนด้วยพิทาชิโอกับไอ้อัลมอนด์นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมเบิ่งอืม ตัวนี้ก็หวานกำลังดี บ่ได้หวานปี๊ดปานใดเนาะค่ะ แล้วก็มีกลิ่นของนม ก็แซ่บดีคือกันค่ะ มาตัวต่อไปค่ะ อันนี้แม่ว่าสั่งมา อ่ะ เป็นสองชิ้นอ่ะ อันนี้นะคะ จะคล้ายๆแบบเค้ก เค้กไอ้ เขาเอิ้นอิหยัง มีกลิ่นของคาราเมลแน่ เดี๋ยวเรามาชิมกัน มีความหอมของคาราเมลเนาะค่ะ แล้วก็หอมนมนม ความหวาน กินมาหลายอย่างแล้วบ่รู้ว่าอันใดหวานกว่าอันใดแล้วล่ะค่ะ <laughs> อันนี้ก็บ่ถือว่าหวานปานใด หวานกำลังดี อ่ะ มาโตต่อไปค่ะ ตัวนี้สวยงามเนาะค่ะ แม่ว่าบ่รู้ว่าชื่อหยัง เดี๋ยวสิขึ้นชื่อให้เนาะค่ะ เป็นแบบ น่าจะคล้ายๆกับตัวอื่น ที่เฮ็ดจากนม แล้วก็บ่รู้คือกัน อันเขียวๆนี่เป็นพิสตาชิโอเนาะค่ะ อันสีส้มนี่มันอิหยังวะ หอมๆดี เดี๋ยวเรามาซิมกันค่ะ อืม อืม หวาน <laughs> ปกติแล้วตรงนี้มันสิบ่ค่อยหวานตรงไหน มันมาหวานตรงนี้เนาะค่ะ น่าจะเป็นคล้ายๆบัก บักฟักเสื่อม อ๋อ หวานหวานหวาน อันนี้ก็คล้ายๆไอ้โตที่เป็นแบบคือกุหลาบกุหลาบที่แม่ว่าเอาให้เบิ่ง อ๋อ หวานหวาน อ่ะ แล้วก็มาตัวนี้เนาะค่ะ เอ่อ มันสิเป็นเนื้อขาวๆ แล้วก็ อ่า ข้างหน้าก็สิเคลือบด้วย silver เนาะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ มี texture ของบักพร้าวอยู่ในนี้นำ อืม มีความหอมของกะทิของบักพร้าว โตเนื้อบักพร้าว อันน้อยๆ ความหวานก็อยู่ระดับปานกลาง แซ่บดี อ่ะ โตสุดท้ายค่ะ แม่ว่าคิดว่าน่าสิเป็นกุหลาบจามุน แล้วก็ไอ้ยัดใส่ด้วย อื่นๆเนาะค่ะ ไอ้โตขาวๆที่ ไอ้ที่กินไปบ่หัน เออ เดี๋ยวมาซิมกัน หวาน โอ้ เขาบอกว่ากุหลาบจามุนตัวนี้ มันหวาน ของหวานอินเดียนะคะกับที่แม่ว่าเอามา สิบสอง อันนี้นะคะแม่ว่าก็เคยกินประมาณ สองสาม อย่างเนาะค่ะพอกินลองตัวอื่นกินแล้วมันก็โอเค บางอย่างก็บ่ได้หวานเกินไปนะคะ บางอย่างก็หวานหวานนะคะนี่แม่ว่าก็บ่มีหยังหลายแล้วนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องสะใภ้อินเดีย in USA ด้วยค่ะ เพราะว่าสิบ่ได้พลาดการติดตามเนาะค่ะว่าแม่ว่าพาไปเฮ็ดอีหยังหรือว่าพาไปกินอีหยังเนาะค่ะมื้อนี้แม่ว่าขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.